ครับสวัสดีครับวัฒน์อีซูซุตัวจริงครับวันนี้ส่งมอบ4ประตู 1.9 Z สีขาวครับให้กับคุณพี่ปีวสาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หลังจากที่จองรถกับเราไปแต่ปลายปีที่แล้วนะครับวันนี้เพิ่งได้รับรถนะครับ4ประตูออโต้ Z 934,000 บาทสอบถามพี่ปีวสานิดนึงครับว่าออกรถยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ ง่าย
900,000 กว่าบาทก็ออกรถง่ายนะสอบถามพี่นิดนึงทำอาชีพอะไรครับทำไมถึงออกรถได้ง่ายขนาดนี้ครับ
พนักงานบริษัทค่ะ
ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ค่ะ
สัญญาผ่านง่าย
ผ่านง่ายมากค่ะ
รอรถอย่างเดียว
รอรถอย่างเดียวค่ะ
โอเคครับผมวันนี้คุณแม่ของพี่เขานะครับใช้รถ ISUZU ด้วยเป็นครอบครัว ISUZU ของเราได้ส่วนลดเพิ่มไปอีก
5,000 บาทค่ะ
5,000 บาทเย้โอเคขอบคุณมากครับพี่ขอให้ร่ำรวยเฮงๆเดินทางปลอดภัยคิดสิ่งใดก็สมหวังตามความปรารถนาเลยนะครับขอบคุณมากๆที่เลือกใช้บริการของเรานะครับโอเคใครสนใจนะโทรทักไลน์ inbox มาเลยครับวัฒน์อีซูซุตัวจริงจัดให้ครับบ๊ายบาย โอเค